พี่น้องใช้เวลานี้ในการสงบจิตใจแล้วก็ ตอบสนองต่อพระวจนะของพระเจ้าสักครู่หนึ่งนะครับ ตามที่พระวจนะของพระเจ้าได้บอกไว้นะครับ ไม่มีใครสามารถที่จะเป็น ข้าของนายสองนายหรือบ่าวของนายสองนายได้ วันนี้เราจำเป็นจะต้องเลือกข้างครับ เพราะเราไม่สามารถจะเป็น ผู้ที่ติดตามได้ทั้งพระเยซูคริสต์เจ้าและก็ในเวลาเดียวกันติดตามพระบัญญัติประเพณีต่างๆ เมื่อเราเลือกพระเยซู เมื่อเราเลือกที่จะเดินหรือดำเนินชีวิตตามฝ่ายพระวิญญาณ จึงเป็นความจำเป็นอย่างมากนะครับที่เราจะต้องยอมตายต่อพระบัญญัติ เพราะพระบัญญัติเหล่านี้ครับ จะเป็นเหมือนกับสิ่งที่ขัดขวางชีวิตของเรา ถ้าจะเปรียบก็พระบัญญัติเหล่านี้ครับเป็นเหมือนกับซาตานที่จะมา คอยขโมยพระวจนะของพระองค์หรือเมล็ดพันธุ์แห่งพระวจนะของพระองค์ที่อยู่ในชีวิตของเรา จะเป็นอุปสรรค จะเป็นกำแพง จะเป็นยักษ์โกลิอาทก็ได้หรือจะเป็นกำแพงเมืองเยริโคก็ได้ หรือจะเป็นทะเลแดงก็ได้นะครับหรือจะเป็นแม่น้ำจอร์แดน ที่คอยขัดขวางแผ่นดินแห่งพันธสัญญาของพระองค์ พระเจ้าได้ทรงให้โมเสสที่จะยกไม้เท้าขึ้นเพื่อจะแหวกทะเลแดงให้ประชาชนของพระองค์เดินข้ามไปได้ พระเจ้าให้บรรดาปุโรหิต ที่จะเดินนำหน้าลงไปที่แม่น้ำจอร์แดนแล้วก็แม่น้ำจอร์แดนก็แยกออกเป็นสองทางเพื่อให้ประชาชนของพระองค์ก็เดินไปบนน้ำแห้งเพื่อจะไปที่แผ่นดินพันธสัญญา เหมือนกับที่พระเจ้าได้ทรงให้เมืองกำแพงเมืองที่สูง แข็งแรง ของเยริโคได้ล้มได้พังลงไป ไม่ใช่ด้วยกำลังของมนุษย์ไม่ใช่ด้วยกำลังแห่งการต่อสู้ แต่ด้วยกำลังของพระองค์ พี่น้องครับประชาชนของพระองค์ได้เข้าสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญานั่นคือแผ่นดินคานาอัน ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพระพรต่างๆมากมาย หากเรารู้สึกว่า บัญญัติต่างๆประเพณีต่างๆคำสอนต่างๆค่านิยมต่างๆในคริสตจักรท้องถิ่นของเราในหมู่บ้านของเราบรรพบุรุษของเราสอนไว้ หากเรารู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นอุปสรรคในการที่เราจะเติบโตขึ้นในพระองค์ หากเรารู้สึกว่าเราจะต้องละทิ้งสิ่งเหล่านี้และนั่นคือสิ่งที่เราต้องละทิ้งครับ เพราะถ้าทะเลแดงไม่แหวกออก ไม่มีใครสามารถข้ามทะเลแดงนั้นได้ ทะเลแดงแหวกออกด้วยกำลังจากพระเจ้า โดยไม้เท้าวิเศษของพระองค์ที่อยู่ในมือของโมเสส พระวจนะของพระองค์เปรียบเหมือนสิ่งนั้นครับ ถ้อยคำของพระเจ้าในวันนี้จะมีฤทธิ์อำนาจอย่างมากต่อพี่น้องหากพี่น้องยอมถ่อมตัว ยอมถ่อมใจ กล้าหาญพอที่จะลุกขึ้นมาด้วยจิตใจที่เด็ดเดี่ยวว่าวันนี้ฉันจะทิ้งสิ่งเหล่านั้นวันนี้ฉันจะยอมตายต่อพระบัญญัติเหล่านั้นวันนี้ฉันจะยอมตายต่อประเพณีเหล่านั้นวันนี้ฉันจะเติบโตขึ้นในพระองค์และวันนี้ฉันจะเป็นของพระเยซูคริสต์เจ้าอย่างแท้จริงเอเมนไหมครับ การเติบโตอย่างแท้จริงในพระเยซูคริสต์เจ้าจะไม่เกิดขึ้นจนกว่าเราจะทิ้งจนกว่าเราจะตายจากพระบัญญัติเหล่านั้น ความเข้าใจในความรอดของพระเยซูคริสต์เจ้าจะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราจนกว่าเราจะตายจากพระบัญญัติเหล่านั้น ความกล้าหาญในชีวิตของเราจะไม่เกิดขึ้นจนกว่าเราจะมีความกล้าหาญมากพอที่จะปฏิเสธไม่ว่าใครก็ตามที่จะขัดขวางเรา สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราก็คือการที่เรามีพระเยซูในชีวิตไม่ใช่มีพระบัญญัติในชีวิต เมื่อเรามีพระองค์เราจะสามารถเกิดผลได้และเราจะสามารถดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณได้